สวัสดีครับ ผมนายชัชฤทธิ์ ศิริกุล สฟก 2/5 รหัส 088 วันนี้จะมาทำการทดลองการต่อจอ แอลซีดี แบบ I2C นะครับ ผมได้เซตหน้าจอตั้งไว้เป็นคำว่า My name is Dale นะครับ กด Compile ได้เลยครับ คลิกขวาเลื่อนมา คลิก ซ้ายเลื่อนมาทางขวา กด Ctrl C เพื่อ Copy นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก2ครั้ง
สไปเดอร์ซิก
Program Files ลบ Program Files ออกครับ ลบไฟล์เก่า แล้วก็กด Ctrl V กดโอเคได้เลยครับ กด Run ครับ ลงหน้าจอจะขึ้นคำว่า Hello my name is Dale นะครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ